อันนี้ใครเอ่ย อ๋อบัวเงิน
ครับ
เอ็นดู มาใหม่บัวมามาใหม่ บัวเงินที่อยู่ที่อยู่บ้านขุนใช่ไหม ที่อยู่บ้านขุนไซทองเนาะ
เขาอยู่
ที่ที่ควานโฮเคยเลี้ยงอ่ะที่ควานโฮเคยเลี้ยงนะ
ใช่ใช่
นี่นะคะบัวเงิน
เจ้าของเขาน่าจะเอาไปแล้วก็
อ๋อ แล้วได้บ้านแสนคูณมาเลี้ยง
อ๋อเอามาให้ช่วยเลี้ยงครับ
โอเค เอ็นดูบัวเงินได้ครับ
ครับลูกเร็ว
ครับผมครับผมกำลังฝึกเดิน อ่า ครั้งแรกตอนถูกรอบเย็นสายข่าวว่าอ๋อ พอรู้จักตอนที่สังกะสีบาท แล้วก็เขาก็ไปอยู่ที่โรงพยาบาล แล้วก็เป็นคนแผนกส่งเสบียงส่งข้าวต้ม หัวหน้าไก่เวียนชอบมากข้าวต้มอร่อย <laughs> นั่นแหละรู้จักพี่ชัยครั้งแรกวันนั้นเลย วันที่โดนสังกะสีบาทวันที่มาโรงพยาบาล เอ็นดูบัวเงินได้ครับ
ครับมาลูกครับหน่อยเร็ว
อ่าอยู่บ้านแสนคูณร้านเออแสนคูณแสนคำ
ครับสวย
เราจะไปบ้านน้องดาวมงคลนะคะ มาท่านไหนจะเอ็นดูเชือกนี้นะคะกำลังหัดฝึกเดิน อันนี้พาเดินออกกำลังกายบ่
ครับพาดูหน่อย เอ้า นิ่ง
เออ ท่านไหนจะเอ็นดูผมได้ครับ ฝากเรียกแม่หน่อยครับผม
ครับเลี้ยง
โอ้
ยาเล็กๆขึ้นไปไหนอยู่
<laughs>
ไป
อ่ะเดี๋ยวให้กินญาติลูกสาวแบ่งให้ของลูกสาว เดี๋ยวแบ่งของบิ๊กบอสให้กินด้วยหกมัด เดี๋ยวแข่งแบ่งของบิ๊กบอสให้นะ อ่าบัวเงินลูกอ่ะ เออ เอากี่มัดดี เออสามก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเอาไปไม่ได้
เรียบ พร้อม
นะคะบัวเงิน
พร้อม พร้อมลูก พร้อมเร็ว
เอาอีกไหมล่ะ
พร้อม
ใช่แล้วแม่ นะคะบัวเงิน เอ็นดูบัวเงินได้ค่ะสวัสดีครับผมสวัสดีครับโอ้
ครับ ครับ
สวัสดีครับผ
ไปไก่
ม สงสารทุกเชือกอะ บางทีก็ ตอนนี้ขึ้นบ้านใหม่ก็โดน บัวเงินก็อยู่บ้านเดียวกับ บุปผาราตรีที่เราไปอยู่แล้วแหละที่เราไปที่เราไปเลี้ยงแล้วแหละ ตอนนี้เหมือนให้บ้านนี้ดูแลแทน เดี๋ยวให้อีก กินให้กิน มาแล้วคุณแม่แนนซี่คนสวย อีกสามมัด แบ่งของลูกสาวให้นะคะ หรือด้านไหนจะแจกให้น้องแบ่งให้น้องก็ได้เนอะ ท่านไหนจะเอ็นดูบัวเงิน
หยุด เอา
<laughs> เอาแบ่งให้ลูกสาวอีก เอาลูกสาวไปหกมัดแล้วกัน อ่าลูกอ่ะ โอเค ขอบคุณครับผม บ๊ายบายขอบคุณครับ
ครับ บ๊ายบาย
ขอบคุณครับ
บ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย โอ้ย หาช่องยากหลาย <laughs> ใช่ไหมแม่